เคียฟลอบสังหารปูตินที่เคิร์สค์เหลว โดนเอาคืนกลับถล่มยับ สิบเจ็ด ภูมิภาค วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar ร้อนระอุนะคะศึกตัวแทนยูเครน ต่อไปมันจะเป็นอย่างไร เมื่อการเจรจายังไม่มีความคืบหน้า ยังไม่กำหนดนะคะ จะเจรจาเมื่อไหร่ที่ไหน ใครบ้าง การแลกเปลี่ยนตัวประกันล็อตใหญ่ หนึ่งพัน ต่อ หนึ่งพัน สิ้นสุดลงแล้ว รัสเซียเตรียมเสนอร่างข้อตกลงสันติภาพ แต่ยุโรปเตรียมคว่ำบาตรรัสเซียรอบที่ สิบแปด แล้ว เน้นภาคการเงินธนาคาร คือจะเตะออกจากสวิฟแบบสมบูรณ์ และทรัมป์ก็ออกมาขู่นะคะ จะร่วมคว่ำบาตรเพิ่ม และหาว่ารัสเซียเนี่ยทำเกินกว่าเหตุ เกินไปไหมถล่มหนักเอ่อยูเครนทั่วยูเครนเลยในตอนสุดสัปดาห์ หลังเซเลนสกี้โอดครวญมาจากศูนย์ใต้ดินนะคะ เบื้องหลังการจัดหนักก็เป็นไปตามพฤติกรรมของยูเครนนั่นแหละ กรณีล่าสุดที่เคียฟส่งทัพโดรนจำนวนมากมุ่งโจมตีฮอของยูเครนอย่างผิดสังเกตในการเยือนเมืองเคิร์สครั้งล่าสุดเมื่อวันอังคาร เบื้องหลังการจัดหนักก็เป็นไปตามพฤติกรรมของยูเครนนั่นแหละค่ะ กรณีล่าสุดที่เคียฟส่งทัพโดรนจำนวนมากมุ่งโจมตีเฮลิคอปเตอร์ของปูตินอย่างผิดสังเกตในการเยือนเคียฟเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา สื่อ Daily Express รายงานเมื่อวันอาทิตย์นี้เอง บอกว่าพลเรืออากาศตรียูริดัชกิน เขาเป็นผู้ช่วยผบ.กองทัพอากาศนะคะ ออกมาเปิดเผยว่าเคียฟเปิดฉากปฏิบัติการอุกอาจ พยายามลอบสังหารผบ.สูงสุดปูติน ทาสสื่อของรัสเซียก็ออกมาระบุเช่นกัน ว่าเฮลิคอปเตอร์ของประธานาธิบดีรัสเซียอยู่ในใจกลางสมรภูมิรบที่เคิร์ส หน่วยป้องกันภัยทางอากาศในพื้นที่ของรัสเซียสามารถทำลายโดรนทหารยูเครนไปได้ สี่สิบหก ตัวในงานนั้นนายพลดัชกินกล่าวอีกว่าเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่ายูเครนมีการสนับสนุนข่าวกรองที่ดีทำให้ล่วงรู้ถึงกำหนดการบินลับเข้าพื้นที่ที่แคว้นเคิร์สของผู้นำรัสเซียปกติแล้วยากสื่ออังกฤษยังยืนยันว่าการเดินทางของผู้นำเป็นหมายปิดลับที่จะไม่มีการประกาศออกต่อสาธารณะจนกว่าจะเดินทางออกจากในจุดนั้น ก็คือหลังจากออกจากเคิร์สแล้วจึงแจ้งสื่อประกาศเป็นสาธารณะแต่งานนี้มาเต็มเต็มระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียจัดการเรียบ รัสเซียถือเป็นปฏิบัติการอุกอาจก่อการร้าย และการเอาคืนก็เริ่มขึ้นสิคะ สองวันที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์นี้แหละ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม กองทัพรัสเซียเปิดฉากโจมตีเอาคืนยูเครนอย่างหนักเลย สิบเจ็ด ภูมิภาครวด กว่าครึ่งประเทศเลยนะคะ ประสานกันทั้งกองกำลังอวกาศรัสเซียกองกำลังขีปนาวุธและกองเรือทะเลดำ จัดให้เลยทั้งขีปนาวุธและโดรน นับเป็นการโจมตีครั้งรุนแรงที่สุดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เคียฟท้าทายหนัก หวังจะเด็ดชีพปูติน ไม่บ่อยนักนะคะที่เคียฟจะได้เจอ บินทิ้งระเบิดตัวตึงตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ลำใหม่ เจอหลายลำเหนือท้องฟ้ายูเครนเลย ยิงขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายทางทหาร สนามบินทหารเคียฟโดนหนักกว่าเพื่อน ยับเยินนะคะ คลังสินค้าในสนามบินที่เคียฟก็โดน ที่นี่แหละเป็นที่ดัดแปลงขนถ่ายอาวุธและกระสุนของนาโต้ ไม่เหลือเลยกระหน่ำสองวันติด เซเลนสกี้และชาวเคียฟต้องซุกอยู่ในหลุมหลบภายใต้ดินนะคะ บริษัทอันโตนอฟซึ่งรัฐบาลเคียฟได้จัดตั้งโรงงานผลิต ยู เอ วี ระยะไกลจำนวนมาก ได้รับความเสียหายอย่างหนัก นี่ก็อยู่ไม่ไกลจากเคียฟ แต่ยังในกลุ่มที่โดนโจมตีนะคะ ทุกเมืองที่ถูกโจมตี ศูนย์ฝึกทหารโรงงานผลิตโดรน คลังเก็บกระสุนนาโต้ ทุกแห่งถูกทำลายย่อยยับ จัดรัวสองวันติดนะคะ เซเลนสกี้โอดโอยเลย จากปฏิบัติการครั้งล่าสุดของกองทัพรัสเซีย โฆษกกองทัพอากาศยูเครนออกมายอมรับนะคะ ว่าระบบแพทริออตของเคียฟซึ่งได้มาจากสหรัฐน่ะ มันไม่สามารถรับมือไม่สามารถต่อต้านขีปนาวุธที่อัปเกรดรุ่นใหม่ของรัสเซียได้ ยูริอินัทค่ะ ตัวตึงมักจะให้สัมภาษณ์สื่อ แต่ดีที่เขาไม่ค่อยบิดนะคะ โฆษกกองทัพอากาศของยูเครนคนนี้พูดเอง หลังจากรัสเซียโจมตีกรุงเคียฟสองวันติดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา เขาบอกว่าขีปนาวุธพิสัยไกลของรัสเซียก็หมายถึงอิสกันเดอร์ เอ็ม นะคะตัวใหม่ ได้รับการอัปเกรดแล้วทำให้ยากต่อการสกัดกั้นอย่างมาก แม้แต่กับระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตของอเมริกา เห็นบอกว่า ทำให้ไม่สามารถจับทางได้ว่าจะไปไหน เพราะใกล้ถึงเป้าหมายดันเลี้ยวอะไรเหล่านี้ เมื่อยังไม่มีกำหนดการคุยรอบใหม่ รัสเซียก็เปิดฉากบุกทะลวงแนวหน้าค่ะ เร่งปิดจ็อบสี่ภูมิภาคให้สมบูรณ์เหมือนขับไล่นาโต้ออกจากเคิร์สทั้งหมด การที่เคียฟยังกร่างไม่ยั้งก็เพราะตัวตึงจากยุโรป ทั้งเยอรมนีอังกฤษฝรั่งเศสประกาศหนุนเต็มพิกัด ไม่ต้องการให้มีการเจรจา แต่การสู้รบที่แนวหน้ามันบอกชัดค่ะ ว่าใครคุมเกมศึก ใครกำหนดเงื่อนไข ตอนนี้ทรัมป์เล่นบทกลับไปกลับมา รัสเซียก็ไม่ว่าลุยต่อลูกเดียว ตอกย้ำว่า ไม่ว่ายูเครนจะยอมรับหรือไม่ว่าห้าภูมิภาคเข้าร่วมกับรัสเซียแล้ว แต่เมื่อเคียฟและผู้สนับสนุนยืนยันจะรบกับรัสเซียให้ได้ การเมืองก็ไม่คืบหน้า การทหารก็ลุยแหลกสิ รัสเซียเดินหน้ายึดเขตกันชนอีกสองภูมิภาคแน่นอนค่ะ